ดูเหมือนว่าเขาไม่รู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเขาเองเลยนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาให้พี่ไพ่นะคะทำนายสถานการณ์กันดูซิว่าเป็นยังไงคุณอาจจะฟังคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้ค่ะก็จงน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะอยากพูดคุยอยากปรึกษาก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักมาจองคิวกับแม่หมอได้นะคะแม่หมอตอบแชทเร็วนะเหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากจะดูดวงนะคะหรือว่าคนงบน้อยก็สามารถดูดวงกับแม่หมอได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาให้พี่ไพ่ทำนายสถานการณ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไง คนคนนี้ คุณแบบ รักเขามากนะคะแล้วก็แบบเชื่อใจเขามากๆแต่ผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาตอบแทนกลับ ก็คือ การหักหลัง และเขาเป็นคนที่ ไม่จริงใจกับเราเลยตั้งแต่แรกนะคะคำพูดของเขาที่พูดกับเรามีแต่คำโกหกล้วนๆนะคะเหมือนเขาพยายามที่จะพูดให้เราเชื่อใจและก็ไว้ใจเขา แต่ผลสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เขาแบบ กระทำ มันก็ถูกเปิดโปงออกมานะคะและ สังคมก็ตาหน้าเขาแล้วนะตอนนี้นะคะกับสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเรา นะคะเขาเนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีในสายตาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นะคะแต่แม่หมอรู้สึกว่า เขาไม่เคยโทษตัวเองเลย เขามักจะโทษแต่คนอื่นโทษแต่คนรอบข้างโทษแต่ว่าเราเป็นฝ่ายที่ทำให้ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้ทั้งที่ตัวเขาเองเป็นคนสร้างมันขึ้นมาสร้างปัญหาขึ้นมาสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะคะและ คือที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเขาเคยให้คำมั่นสัญญากับเรา ว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังทำเหมือนเดิมซ้ำๆคนคนนี้เป็นคนที่ ผิดคำพูดบ่อยมากผิดคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับเราเนี่ยบ่อยเหลือเกินจนเรารู้สึกว่าเราเอือมละอาแล้วนะคะและเราก็ได้รู้แบบ ธาตุแท้ของเขาจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน นะคะต่อไปนี้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจเขาอีก ต่อไปได้แล้ว เพราะการกระทำของเขามันค่อนข้างที่จะออกมาชัดเจนมากว่าเขาไม่แคร์ใครเลยเขาไม่สงสารใครเลยเขาสงสารแค่ตัวเขาเองนะคะและ เหมือนกับว่าเขาหวังว่าชีวิตของเขาจะดีขึ้นกว่านี้นะคะแต่เขาไม่เคยเปลี่ยนการกระทำของตัวเขาเองผลสุดท้ายแล้ว กรรมมันจะสนองเขากรรมมันจะเล่นงานเขา นะคะสิ่งที่เขาพูดโกหกต่างๆมันจะหลอกหลอนเขานะคะมันจะตามติดชีวิตของเขามันจะทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความสุขเลย นะคะและแม่หมอรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะรักเขามากเราจะเชื่อใจเขามากแต่ผลสุดท้ายแล้ว เราควรที่จะสงสารตัวเองมากกว่า เพราะเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองหรือว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองได้เลยนะคะที่ผ่านมามันก็เป็นบทเรียนสอนเขาแล้วนะคะแต่เขาไม่จำเขาไม่เอาสิ่งที่มันเคยผิดพลาดเนี่ยมาเป็นบทเรียนและแก้ไขปรับปรุงตัวเองเขายิ่งทำเหมือนเดิมนะคะและเหมือนเขามองว่าคนรอบข้าง นะคะ เป็นฝ่ายที่ทำให้ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้แต่ที่จริงไม่ใช่ มันเป็นเพราะผลของการกระทำของตัวเขาเองเป็นเพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตของเขามันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนี้นะคะ เขาจะหาความสุขไม่ได้จะไม่มีใครเชื่อใจเขาอีกต่อไป นะคะผลของการกระทำจะเล่นงานเขากรรมจะคืนสนองเขาในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำกับเรา นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ผิดคำพูดคนที่แบบผิดคำมั่นสัญญาเขาจะได้รับผลจากการกระทำของเขาในอีกไม่ช้านี้ เขาจะทุกข์ใจเขาจะไม่มีความสุข จะมีเรื่องให้เขาคิดจะมีเรื่องให้เขาแบบปวดหัววุ่นวายใจ เขาจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับและหาความสุขในชีวิตไม่ได้อีกต่อไปถ้าเขาไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในตอนนี้ชีวิตของเขาก็จะยังคงจมอยู่แบบนี้ต่อไปมันอาจจะแย่ลงก็ได้มันอาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้ นะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยจงน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปเท่านั้นนะคะเราเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ